เนี่ยอันนี้สวย
อืม
กูอยากได้แล้ว
ทำไมทุกคนต้องนั่งซ้อนหลังเป็นแถว
ไม่ต้องนั่งตรงนี้
แต่พอซูมแบบพอไปเปิดแล้วแล้วมันจะแปลก
อย่ามาผลักเรานะ
ๆกล้องเลย
ปวดเราวิ่งไม่ทันด้วยนั่งท่าเนี้ย
ออกที่เลย
วิ่งไม่ทันนะ
เนี่ยไปนั่งตรงนี้
กลับกันแล้ว
เริ่มแสบตา แม่นั่งตรงเมื่อกี้ วิดีโอหนู
ถ่ายวิดีโอเหรอ
มีเสียงกันดิ
อ่ะ อ่ะเข้ากล้องหน่อยครับ
ขอบ้าง
เช้าแล้ว
ความรู้สึกตอนเช้าเป็นไงครับ
หนาวชิบหายเลย หนาวมาก
หนาวมาก บิ๊กหายไปไหน
บิ๊กอะ
บิ๊กไปกิน
ที่
ถ่ายซะเบอร์เลย
ฮะ
เขาถ่ายให้
เขาถ่ายเอง
ตากล้องเข้าด้วย
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
เออ พระที่กำลังดวงกลมๆเลยอ่ะ
บิ๊กไปหาของกินมา
กินตลอดอะคู่เนี้ย คู่อื่นอุดอุดกินอะไรอีกแล้วอ่ะ กาแฟ
เออเห็นทะเลหมอกแล้ว เริ่มถ่ายรูปไปหน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่บิ๊ก เออ
น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็น
ฮะ
อุ้ย
อีเบ็ดปาก
ถ่ายรองเท้าบูทหน่อย สวยไหมใช่ซื้อมาเพื่อการนี้
อ่ะพอแล้วนะ
ถ่ายหมดยัง
มันบังว่าไม่ได้หัว
ถ่ายอยู่